ปากเปล่าไม่ได้บอก กายไม่ได้ส่งเชิญ สะอะเสนอหน้า มันในงานแต่งงานกูทำไม ไปซะ พวกมึงกลับไปซะ
ลุงสัน
ทำไม กูลืมชื่อเหรอ
ผมเคารพท่าน ถึงแม้อดีตเคยเป็นเพื่อนกันในสมัยเรียน ท่านเป็นลูกเศรษฐีมียศถา จนได้ดิบได้ดีมีหน้า ท่านมีทรัพย์สินสริงคารมากมาย หญิงใดก็ต้องการท่าน ยกเว้นเมียผมได้ไหม ไอ้ลุง ผู้ต่ำต้อยด้อยศักดิ์ ไม่อาจที่จะหาความรัก ได้มากมายยิ่งใจท่าน พร้อมกับทรัพย์สินที่ท่านมี เจ้าสาวในวันนี้ ผมต้องการที่จะมาทวงคืน ไม่เห็นกับผม ก็เวทนาเด็กด้วยเถิด ผมขอร้องเถิด เด็กที่กำลังจะกำพร้าแม่ นึกว่าเห็นกับเด็กตาดำๆเถิดนะลุงสัน คืนบัวลอยให้กับผมเถิด นะ
ไอ้ลุง กูจัดงานใหญ่ขนาดนี้ ถ้ากูคืนบัวลอยกับมึงไป กูก็ง้อแล้ว สตรีมีศึกล้อมันทางล้อทางเกวียน สมบัติผัดก็เชยชมสิวะ มึงเชยชมบัวลอย จนมีลูกเต้าแล้ว ขอกูหลวงสัน ชมบ้างปะไร ไปซะ ถ้าไม่ไปอย่าหาว่าคนอย่างกูไอ้หลวงสันไม่เตือนไป
ผมจะไม่ยอมไป จนกว่า ผมจะได้พบกับบัวลอย เราสองคนต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ผมขอเจรจา
ต้อง
กับบัวลอยให้ได้ความ
การอย่างนั้นเดี๋ยวกูจัดให้ จัดแบบเต็มๆเลย ขอเดชะฝ่าบาท
เสียงไอ้อาโวยวายอะไร
บัดเดี๋ยวนี้มีชายผู้หนึ่ง อุ้มลูกร้องห่มร้องไห้ มาทำลายพิธีในงานแต่งงานกับหม่อมเมื่อครั้งอดีตมันเคยเป็นเพื่อนกับหม่อมแต่คู่อริกันพอเก้ากระหม่อมแต่งงานมันแกล้งอุ้มลูกร้องห่มไห้มาทำลายพิธีในงานแต่งงานเก้ากระหม่อมพะยะค่ะ
ท่านเป็นเจ้าบ่าว ยังไงแล้ว เชิญนั่งที่เถอะ
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจะจัดการให้ เจ้าหนุ่มแปลกหน้า จะเป็นใครกันหรือ
นั่งทำไมอ่ะ
พระอาญามิพ้นเกล้า เกล้ากระหม่อมในรุ่ง ซึ่งเป็นคนบ้านนอกคอกนา ไร้ด้วยสติปัญญา แต่การมาครั้งนี้ เกล้ากระหม่อมได้ติดตามเมียรักเข้ามาในงานพะยะค่ะ
จะบอกว่าติดตามเมียรัก เมียรักของเจ้าคือใคร แล้วมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เขาเป็นใครกัน
เป็นเจ้าสาวในวันนี้พะยะค่ะ เธอคนนั้นเขาชื่อบัวรอย
จะเป็นไปได้ยังไง
เป็นแม่ของเจ้าแดงผู้นี้
ข้าเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินแห่งนี้ หากแม้นว่าจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าซะเลย ก็คงจะเป็นการที่ไร้ซึ่งความเมตตา เอาเถอะ ข้าจะให้โอกาสเจ้า แต่เจ้าฟังข้าให้ดีนะ หากแม้นว่า บัวลอยเขาบอกว่าไม่รู้จักเจ้าเหรอ เจ้าจะทำการอย่างไร โกหกพระมหากษัตริย์ โทษถึงประหารชีวิตนะ
ขอเดชะ พระอาญาเป็นสำคัญ เกล้ากระหม่อมนั้นไม่เกรงต่อความตาย เกล้ากระหม่อมคิดได้แต่ว่า ความจริงคือความจริง ความจริงคือสิ่งที่ไม่ตาย ถ้ามาดแม้นบัวรอย เธอยืนการว่า เกล้ากระหม่อมเป็นสามีเกล้ากระหม่อมก็มีสิทธิ์รอด แต่ถ้าหากว่าบัวรอย สิ้นรักสิ้นอะไร ไอ้ลุงกับลูกจะไม่ขออยู่มีชีวิต อีกต่อไปพะยะค่ะ
ลูกเจ้าแล้วก็เจ้า ข้าก็สงสาร แต่เอาเถอะเจ้าลุงข้าจะให้โอกาสเจ้าก็แล้วกัน เดี๋ยวรออยู่ สักครู่หนึ่งก็แล้วกัน
ใจเย็นนะพี่นะ
เลียมึงจับไอ้ลุงไว้
บัวลอย ตอนนี้มีคนเข้ามาอ้าง ว่าเขาเป็น สามีของเธอ ทำให้ พิธีในพิธีนี้ รวมทั้งฉันเนี่ยรู้สึกอับอายเหลือเกิน จำไว้ให้ดีนะ ถ้าออกไปแล้วบอกว่าเจ้าลุงเนี่ย เป็นผัวแล้วเด็กคนนั้นเป็นลูก เจ้าลุงก็จะรอดตาย แต่อย่าลืมนะ หัวงอกหัวดำ ที่อยู่ในพิธีนี้เนี่ย จะถือว่า ย้อแมวขาย มีโทษเช่นไรเจ้าคงรู้ดีนะ เชิญเถิด
คุณหญิง
ฉันไม่ได้ขู่เธอนะ แต่ถ้าเธอพูดต่อหน้าทุกคน ว่าไอ้ลุงคือผัวเธอแล้วก็ พ่อแม่เธอ รอดยาก
ทำไปทำมาลิเกเรามันจะโศกไปนะกูว่า
บัวลอย ถ้าเจ้าลุงมา ก็บอกเจ้าลุงก็เป็นผัวเองไปเถอะ แม่แก่แล้ว แม่ยอมตายลูก แม่ยอมตาย
บัวลอยเอ้ย ทำสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงผู้เป็นพ่อและแม่ พ่อกับแม่แก่แล้ว พ่อยอมให้ดินกบหน้าซะดีกว่า
พ่อกับแม่ทำบาปมามากแล้วลูก ไปเถอะลูก ไปบอกความจริง แม่ยอมตาย
รอยมาแล้วหรือ รอยจำได้ไหม รอยบอกว่า รอยจะรักพี่และลูกตลอดชีวิตเราสามแม่ลูก จะไม่มีวันพลัดพรากจากกันณเพลานี้ ชีวิตพี่กับลูก แขวนอยู่บนเส้นได้ เพียงแค่ รอยพูดคำเดียว ว่าใช่สามี หรือไม่ใช่ พี่จะอยู่หรือตาย พร้อมกับลูก ขึ้นอยู่กับรอยคนเดียวเท่านั้น รอย พูดไปที่รอย
ลอยไม่น่าพี่จังว่าได้ลอย
มันเกิดเรื่องอะไรกับครอบครัวของเรา
เมื่อสิ้น หนทาง ครั้งสุดท้าย ลอยอยากตาย หนีตน หนีพ้น คนใจพาน มีแต่พวกมัน มุ่งหมาย ลอยถูกบังคับ คาดคัน ให้แต่งงาน สุดจะแก้ พระคุณพ่อแม่ ใครแล้วจะเหมือน ลกลอยต้องเลือน สลาย
บัวลอย
รอย
บัวลอย
บอกเขาไปที่รอย
บัวลอยลูกแม่ บัวลอยบอกความจริงเถอะลูก แม่ยอมตายลูก แม่แก่แล้วเองจะได้มีความสุข
ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่นะลูก
ลอย
จะมีอะไรจะพูดกับเรา จงว่ามา
คนชื่อ ว่ารุ่ง เขาไม่ใช่ผัว
บัวลอย บัวลอยลูก บัวลอยลูก
ใจ ลอย
ลูกแม่
ลว
บัวลอย
ตือลือ
บัวลอยลูกแม่ บัวลอย
ลอย
บัวลอยลูกแม่
ลอย
บัวลอยลูกแม่
ลอย
บัวลอยลูกแม่ไม่เป็นไรนะลูกบัวลอยลูกแม่ใครก็ได้ตามหมอที
ลอย ลูกใจเย็นเพื่อน
ตามหมอที ตามหมอทีแล้วบัวลอยลูกแม่
งานเข้าเลยลุง พวงกูด้วยไหมเนี่ย
ไอ้ลุง ได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าบัวลอยเขาตอบว่า มึงไม่ใช่ผัวของเขา
พะยะค่ะ กระหม่อมทราบแล้วพะยะค่ะ
ข้าเคยถามเจ้าแล้วใช่ไหม และเจ้าก็ยืนยัน ว่าบัวลอย คือเมียของเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ ทหาร เอาไอ้ลุงไปตัดหัว
ขอเดชะฝ่าบาท
ว่ายังไง หลวงสัน
ก็กระหม่อม ขอโทษตายเถอะพระเจ้าค่ะ ในลุงเป็นเพื่อนกับกระหม่อม ขอแค่จำคุกตลอดชีวิต ส่วนในลุงนั้น จะเอาเด็กไปเลี้ยงในคุกเห็นที่จะลำบากก็กระหม่อมขอรับเลี้ยงลูกของในลุงพร้อมกับเพื่อนมันสองคนเจ้าหล่อเจ้าแหลมให้อยู่ในการอุปการะดูแลของเก้ากระหม่อมก็จะเก้ากระหม่อมนี้จะส่งเสียลูกในลุงให้มีการศึกษาสูงๆพะยะค่ะ
เดชะ ทรงได้โปรด อะไรต่อวะอะไรต่ออะไรต่อ
พระอายโทษไม่พ้นเกล้า
พระอาญาโทษไม่พ้นเกล้า
ต้องกระโดดออกไป
ต้องกระโดดออกไป
มึงจะพูดอะไร
กูก็ยังพูดไม่เป็นอยู่พระองค์พระเจ้าค่ะ ก็แม่มนี้
กระหม่อม
กระหม่อม
ก็หม่อมนี้มีชื่อว่าดิดอิดอแหลม นามสกุล
เก่งภาษาอังกฤษอีกเนาะ
จู่ๆจะจิ้มจิ๋มขอเลี้ยงหลานกระหม่อมเองพระพุทธเจ้าค่ะ กระหม่อมดูแลได้ไม่เอาไม่ไปเลี้ยงบ้านใครแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้ร้อยแหลม
ทำไม
เด็กกำลังกินนมอยู่
ทำไมอะ
ไปอยู่บ้านข้าข้าจะได้ให้มันกินนมดีๆมีการศึกษาสูงๆมีตังค์ส่งเรียนไหม
อยู่บ้าน มีอยู่บ้านกูไม่ต้องกินนมเดี๋ยวกูเลี้ยงน้ำข้าวได้กระหม่อมเดี๋ยวกระหม่อมให้กินน้ำข้าวพระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกัน นับว่าเป็นการดี ขุนสัน
พระยาข้าฝ่าบาท
อุตส่าห์มีใจเมตตา ถึงแม้ว่าเจ้าลุงเนี่ยเขาจะมาทำลายพิธีของเจ้าแต่เจ้าก็ยังมีจิตใจเมตตาจะเลี้ยงดู ลูกให้อะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จะให้ตามที่เจ้าขอก็แล้วกัน
ขอบคุณมากพระยาข้าฝ่าบาท
ให้ทหารนั้นนำตัวเจ้าลุง ไปจำคุกตลอดชีวิตส่วนลูกของเจ้าลุง ให้เจ้านั้นเป็นผู้ดูแล
พระยาค่ะ
ข้าขอตัวก่อนกันแล้วกัน
พระยาค่ะ
ลุง ลืมน้ำคำเคยพามรำพันอ่อนหวานละเมอ เคยบอกรักเธอจนเพ้อรับไป บอกเจ้าแรมเลี้ยงลูกชายเอิงเอิงเอยบอกตายแล้ว
มึงอย่าพูดอย่างนั้นเลยเพื่อน ยังไงมึงก็เพื่อนกู
แม่ ขอบใจ
ดูแลตัวเองนะเพื่อน
เฮ้ยเอามันไปขังแดง
อย่าลืมบอก กับลูกข้าว่าพ่อมันตายนะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้น
เพื่อลูกของข้า
เอามา
จะเป็น ที่คนเขาดูถูก
กูจะเลี้ยงให้เหมือนลูกกูเลยเพื่อน
ขอบใจมากนะ
มึงดูแลตัวเองนะเพื่อนนะ
เอามันไป มึงไม่ตายยังอยู่บ้านข้า จะสบายนะ ไป
อนาคต ของสมคิด ใครจะได้คิด ชี้ขาด เหมือนความหวัง ที่ได้วาด ก็คืออำนาจแน่วแน่ ถ้าหากว่า ในชาตินี้ กระผมได้มี วาสนา คงสมใจ นายจาง รับใช้ ราชา คงแจว เรียนเข้าไว้ที่ใจหวัง คงอยู่ในวังชายแวว ชีวิตของผม สมคิดผู้นี้ อนาคต อยากจะเป็นทหารเยี่ยงพ่อ แต่พ่อได้บอกไว้ว่า เอาไว้อายุครบแล้วพ่อจะพาไป ผมไม่ใช่ตัวคนเดียว มีพี่น้อง3 คนมีผม สมคิดแล้วก็พี่ชายสมพรพี่คนกลางคือสมศักดิ์ แต่ผมกับพี่สมศักดิ์เนี่ยอยู่บนเรือนใหญ่ อยู่สุขสบาย ต่างกับพี่สมพร เพราะพี่สมพรพ่อหลวงสัน ได้ไล่ให้ไปอยู่กับแม่บัวลอย ที่กระท่อมเล็กๆพี่สมพรทำงานตากแดดทุกๆวัน น้ำแต่ละหยด ข้าวแต่ละเม็ด จะตกถึงปากหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ วันนี้ตั้งใจไว้ว่า ก่อนพ่อจะพาเข้าวัง จะแอบเอาข้าว ไปให้พี่สมพรสงสารพี่สมพรมากจะถือโอกาสไปหาแม่ สักหน่อย เกิดเป็นชายเช่นจอมเชิงชน ไม่ยอมให้คน มาบ่นให้อาย มีเลือดเนื้อเช่นเสือมีรายชายจะโง่งมงายเกิดเป็นชายลูกงาม ในแผ่นดิน ไม่สิ้นคนดีแผ่นดินเหล่านี้ ไม่ใคร มายาม ตัวจะตายลงไปก็ตามขอให้ได้หรือนามในสนามวีรชน